สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆนะครับ ก็วันนี้วันอาทิตย์ที่ 24 กันยายน นะฮะก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ ดูละไม่มีเมฆฝน อากาศก็ เย็นสบายลมเอื่อยๆลมหนาวเอื่อยๆนะครับปลายฝนต้นหนาว ก็จะมาพามาชมสวนกัน นะฮะก็เริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างบ้างแล้วแหละ นะครับมี ต้นไม้ผลไม้รากไม้หลายสายพันธุ์ก็กำลัง บำรุงกันอยู่เต็มที่เลยนะครับมี อะโวคาโด ต้นโตเลย นะครับตัดยอดออกไม่งั้นเดี๋ยวสูงเกินไปเดี๋ยวต้นโค่น นะครับมีฝรั่ง แล้วก็มีเสาวรสปลูก2ต้นนะฮะใส่ท่อวงปูน ใส่ท่อวงปูนแบบนี้ นะครับก็จะจัดการในเรื่องของการให้ปุ๋ยง่ายนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็น ร้านเป็นค้างแบบนี้ นะครับไม่รู้เรียกถูกเปล่าเนาะ นะฮะ จุดประสงค์ที่ทำเป็น ค้างหรือว่าร้านแบบนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะให้มีการจัดการบริหารจัดการได้ง่าย ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นแมลงศัตรูพืชหรือว่าการเก็บผลผลิตนะฮะไม่ต้องสูงมากนะครับ สูงกว่าผมหน่อยเดียวผมสูง175 180ก็ประมาณ2 เมตรนะ ก็มือเอื้อมถึง จับของจับง่ายปรับแต่งนะฮะ ดูแล ง่าย จุดประสงค์ที่2คือ ให้ร่มเงานี่ นะครับ ก็จะเดี๋ยว จะหา มานั่งหาตะแคร่มาวางแล้วก็จะได้เป็นที่พักผ่อนกันเปคงจะผูกไม่ได้อะ ไม่แข็งแรงพอนะครับอ่ะ ก็เริ่มมีที่จะมีผลผลิตออกมาแล้วนะครับปลูกได้4 เดือน 4-5 เดือน บำรุงมาเรื่อยๆนะครับ ตัดยอดตลอดเพื่อให้แตก แขนง ถ้าไม่ตัดยอดนะครับเขาก็จะไปเรื่อยๆของเขา มันก็จะเลื้อยลงแบบนี้ มันก็จะเลื้อยลงแบบนี้ นะครับ ถามว่าดีไหมก็แล้วแต่คนชอบอะฮะแต่ว่า ผมอยากจะให้เขาแตกแขนงออกถ้าเกิดว่าตัดยอดเหมือนตัวนี้อ่ะ ตัดยอดไปละ เขาก็จะเริ่มแตกออกตามข้อตา ไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้ซูมทันไหม มือใหม่นะครับก็อย่าเพิ่งว่ากัน เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับทั้งใน TikTok แล้วก็ใน Facebook ก็ อย่าลืมที่จะกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะฮะ ยอดสวยเลย นะครับ ตัดออกบ้างบางส่วนแล้วก็เริ่มที่จะติดผลแล้วอ่ะนี่อย่างนี้ เริ่มติดผลแล้วเล็กๆดูเห็นไหม เนี่ยนะฮะ เริ่มที่จะติดผลแล้ว นี่ นะครับก็ ทยอยติดแล้วก็ดอกก็เริ่มมีแล้ว เนี่ย ดอกเล็กๆดอกเล็กๆนี่ครับเยอะเยอะเยอะพอสมควร นี่อย่างนี้นะฮะก็เริ่มที่จะเป็นดอกเล็กๆแบบนี้ เดี๋ยว จะมีพนักงาน มาช่วยผสมเกสร นะฮะเขาจะออกมาประมาณบ่ายๆนี่ ดอกเยอะๆเยอะแยะเลยนะครับ บ่ายๆก็จะเริ่มทำงานแล้วครับ นะฮะก็ให้เขาทำงานไป เราก็เด็ดใบออกเด็ดใบที่เขาจะ บังเขาไม่ให้ลงมาผสมเกสรนั่นคือ แมลงภู่นะครับแมลงภู่ก็จะ มากินน้ำหวานของดอกเสาวรสนะครับถ้าเกิดว่ามีใบ ไปบังอย่างเงี้ย ไปบังดอกไว้เขาก็ลงบินลงมาไม่ได้นะครับดอกก็จะฝ่อไปนะครับก็จะไม่ได้เป็นผลผลิตแล้วก็มาคอยดึงใบออกนะครับเปิด พื้นที่ข้างบนให้เขาลงมาได้ นะครับเขาจะลงมาผสมเกสรให้เนี่ยให้มันโปร่งๆอย่างนี้ โปร่งๆโล่งๆอย่างนี้นะครับ โปร่งๆโล่งๆอย่างนี้ นะฮะ อ่ะเหมือนอันนี้ ดอกเริ่มจะบานแล้ว ดอกเริ่มจะบานแล้ว ไม่รู้ว่า แมลงภู่จะมาผสมเกสรให้ได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็อาจจะต้อง พึ่งพาตัวเอง อาจจะต้องช่วยหาพู่กันมานะฮะมาผสมเกสรช่วยเพื่อที่จะให้มันติดผลนะครับ ก็ที่จะ ตอนนี้ต้นบำรุงสมบูรณ์ดีนะครับมีดอกแทบจะทุกกิ่งทุกยอดแหละนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะโตหน่อย อันนี้ก็จะโตหน่อย ใหญ่ละลูกใหญ่ละเท่ากับไข่ไก่ละ นะครับ ก็บำรุงไปเรื่อยๆเดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมอีกครับว่า จะเปรี้ยวหรือจะหวานนะครับ มีผู้อาศัยด้วย มีรังนก แต่ไม่รู้ว่ามีเจ้าของอยู่หรือเปล่านะครับเนี่ย3รังอันนี้ก็จะ นี่หน่อย นะฮะเห็นไหม นะครับอีกรังหนึ่งก็นี่อันนี้รังนี้มีผู้อาศัยแน่นอนเพราะว่า เมื่อเช้ามา บินออก สงสัยเขินไม่อยากอยู่ใกล้นะฮะ นี่มี3รังนะครับ ถัดไปก็จะเป็นฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลย หามาปลูกต้นหนึ่ง ก็ยังไม่ได้กินลูกเลยแหละยังไม่ติดเลยแต่ว่าก็ เป็นครูให้ด้วยนะครับ ตอนกิ่ง เพราะว่าแพงมากกิ่งพันกิ่งหนึ่ง100 150 120แพงนะครับมีราคาอยู่หงเป่าสือ ตัดแต่งกิ่งก็มีดอก รอให้บานอยู่ นะครับรอให้บานอยู่มี อะโวคาโดที่เพาะจากเมล็ด ซื้อมากินแล้วเห็นเมล็ดก็เลยไปเพาะแล้วก็มาปลูกก็สูงเลยแหละ นะครับ มีทุเรียนแต่ ทำไมอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าผิดพลาดตรงไหน นะครับ มี ฝรั่งเอ้ย พูดผิดชมพู่นะครับ มีลำไย ลิ้นจี่นี่น่าสงสารมากปลูกผิดที่ซะละ ดูร่มเลยความจริงลิ้นจี่ต้องอยู่แดดนะฮะ คิดอยู่ นะครับแล้วก็มีกระท้อนปุยฝ้ายอันนี้โตเลย กระท้อนปุยฝ้ายโตเลยนะครับเซียนท้อก็มี หลายชนิดแต่ในเซียนท้อก็ปลูกจากเมล็ดเหมือนกันไม่รู้จะได้กินปีไหนเหมือนกันนะฮะ แล้วก็อะโวคาโดต้นที่2น่าจะเป็นคนละตัวกับต้นนี้ อันนี้น่าจะตัวหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรแต่ตอนซื้อมาเป็นปีเตอร์สันนะครับ ก็คงน่าจะเป็นปีเตอร์สันนะถ้าไม่กลายพันธุ์ อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งซึ่งใบมันจะต่างกันหน่อยๆอันนี้ใบจะใหญ่มาก แต่ตัวนี้ใบจะเล็ก นิดนึงนะครับมีกล้วยด้วย นะฮะ เอาละครับ ยุติแค่นี้ก่อนเดี๋ยว จะ ทำไงนึ่งแล้วก็จะเข้าบ้านแล้วนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า ก็จะมาอัปเดตกันให้ดูว่า ผลไม้รากไม้พวกนี้จะให้ผลผลิตไหม จะได้กินไหมนะครับ แล้วก็จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ